อาจจะมีอารยธรรมที่เก่าแก่อียิปต์โบราณอยู่เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงมากซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆประวัติศาสตร์เปลี่ยนแน่นอนครับ
อันนี้น่าจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่เมืองซานดิเอโกแถวๆนั้นนะ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้คุณผู้ชมมันก็จริงเนาะช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยก็ขอเรื่องนี้มาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่เอฟครับผมคิดถึงรายการท่องโลกกับ DJF จังเลยพี่เอฟช่วยกลับมาทำหน่อยได้ไหมครับคือพอมันมีคอมเมนต์อย่างนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมผมก็เลยลองย้อนกลับไปดูตัวเองตอนที่ทำท่องโลกกับ DJF มาหรือว่าไอรายการที่เราเปิด Google Earth เจอสถานที่แปลกๆอะไรเหล่านี้ซึ่งเอาจริงๆมันก็สนุกดีนะคุณผู้ชมแต่รู้สึกว่าเราจะทำมาเกือบ30หรือ40 EP นี่แหละแล้วไอ้เหี้ยสถานที่บนโลกมันก็หมดแล้วว่ามันไม่เหลืออะไรที่มันแบบแปลกๆแหวกๆแนวๆน่าสนใจแล้วคุณผู้ชมนึกภาพออกป่ะผมก็เลยแบบว่าปิดรายการนั้นไปเว้ยแต่ทีเนี้ยน้องๆเขาขอมาเยอะผมก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาความเป็นท่องโลกกับ DJF มาผนวกกับรายการสิ่งลี้ลับของเราเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือท่องโลกสิ่งลี้ลับกับ DJF นั่นเองครับผม ว้าวมันรวมกันได้ยังไงวะเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าจริงๆมันไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าวันนี้ผมมาได้ไปเจอข้อมูลตัวหนึ่งมานะครับซึ่งข้อมูลที่ว่านั้นเนี่ยมันคือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแบบภาพที่ถ่ายติดได้จาก Google Earth ที่เป็นสถานที่ลึกลับที่แบบว่าคนไม่สามารถไปพบเจอได้หรือว่าคนเนี่ยไม่ได้พบเจอมาก่อนซึ่งพอผมเห็นข้อมูลตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียแม่งน่าสนใจว่ะงั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้มาทำเป็นรายการในช่องเราแล้วก็เราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ Google Earth ภาพที่ว่านั้นเนี่ยมันมีภาพอะไรบ้างและแต่ละสถานที่ที่อยู่ในภาพนั้นมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าคุณผู้ชมเราเกริ่นมาค่อนข้างน่าสนใจขนาดนี้แล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่าวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ไม่ได้มีมันนานมากๆแล้วเอาเป็นว่าสำหรับสปอนเซอร์ท่านไหนนะครับผมก็ตอนนี้ rate ช่องเราถูกมากนะครับสามารถติดต่อได้ที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น pongpitakchannel@gmail.com หรือจะเป็นเมลประจำช่อง YouTube ของเราก็ได้เช่นกันนะฮะก็ตอบมาหน่อยนะครับไม่มีตังค์แล้ว อันนี้ไม่มีตังค์จริงๆด้วยเนี่ยแบบไม่ได้เล่นมุกเลยคือ 3-4 ปีที่ผ่านมาอาจจะเล่นมุกแต่เนี่ยคือไม่มีจริงๆและแต่ราคาถูกมากแบบปรับถูกเลยตอนนี้ก็สปอนเซอร์สนใจรีบรีบมานะฮะ <laughs> ขายของเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม let's go สำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับสถานที่ลึกลับนะที่ถูกถ่ายได้โดย Google Earth แบบบังเอิญเนี่ยนั่นก็คือสถานที่ลึกลับครับ ทีมงานมึงเขียนสรุปเฮี้ยมากเลยทำไมมึงเขียน หัวข้อที่หนึ่งสถานที่ลึกลับในสถานที่ลึกลับหมัดไหมหมัดไหมหมัดสักทีไหมอ่ะไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นสถานที่ลึกลับจริงๆได้คุณผู้ชมไปดูข้อมูลกันเลยครับเขาบอกว่าภาพนี้นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตรงนี้นะมันเป็นภาพที่ถูกถ่ายได้จาก Google Earth นะฮะที่สามารถถ่ายไว้ได้โดยภาพนี้นะครับมันมาจากไร่แห่งหนึ่งในประเทศเปรูที่อยู่ใกล้กับบริเวณลายเส้นนัสกาโดยพื้นที่แห่งนี้นะครับถ้ามองผ่านๆเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นไร่สวนทั่วไปที่คนเขาทำสวนทั่วไปแต่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนสีอุณหภูมิภาพของภาพนี้ดูเนี่ยจะพบว่าพื้นที่ไร่แห่งนี้ครับมันเหมือนกับจะมีเป็นผังเมืองอะไรสักอย่างหรือเป็นเมืองโบราณโบราณสถานอะไรสักอย่างเนี่ยซ่อนอยู่ใต้ไร่แห่งนี้ยังไงอย่างนั้นเลยฮะทีนี้ครับพอเขาเนี่ยมีการศึกษาเบื้องต้นแล้วนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยก็ต้องมีการพิสูจน์ค้นให้มันเห็นภาพเขาก็เลยได้มีทีมวิจัยเนี่ยเข้าไปทำการขุดไร่นี้ออกมาเมื่อประมาณปี 2008 แล้วก็พบว่ามันเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆเพราะภายใต้ไร่แห่งนี้นะครับมันดันมีสถานที่โบราณที่เราไม่คาดคิดอยู่โดยสถานที่โบราณนั้นนั่นก็คือพีระมิดขนาด91 คูณ 100 เมตรที่ถูกซ่อนไว้ใต้ไร่แห่งนี้นั่นเองครับโดยลักษณะสิ่งก่อสร้างคล้ายพีระมิดนี้หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าพีระมิดนี้เนี่ยมันมีขนาดใกล้เคียงกับพีระมิดคาฮัวชิเป็นอย่างมากจนทำให้คิดว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพีระมิดคาฮัวชิที่ถูกใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเช่นเดียวกับพีระมิดคาฮัวชินั่นเองครับส่วนสาเหตุที่สถานที่แห่งนี้นะครับถูกทิ้งร้างให้แบบจมอยู่ใต้ไร่แห่งนี้เนี่ยนักโบราณคดีเนี่ยคาดกันว่าในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเกิดแบบว่าภัยธรรมชาติอย่างรุนแรงหลังจากนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ถูกคลื่นจมลงสู่ใต้ท้องทะเลและในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็ทับถมทับถมทับถมกลายเป็นพื้นที่ในปัจจุบันที่ถูกฝังลงไปอยู่ใต้ดินนั่นเองครับและนี่ก็คือสถานที่แรกใน Google Earth นะครับที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญนั่นเอง คือต้องบอกกันว่าในสถานที่แห่งนี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่2อย่างก็คือเรื่องของลายเส้นนัสกากับเรื่องของไอพีระมิดที่มันอยู่ใต้ดินนี้ใช่ไหมซึ่งลายเส้นนัสกาที่มันอยู่ใกล้กับพีระมิดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องแบบอะไรสักอย่างในยะสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งเขาก็ยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้เข้ามาบอกนะแต่ผมเดาเฉยๆว่ามันอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันก็เป็นได้อ่ะต่อมาในอันดับ 2 ต่อเลยละกันครับสำหรับภาพที่ถูกถ่ายได้โดย Google Earth แบบบังเอิญนั้นนะครับนั่นก็คืออุ้ยสถานที่นี้ค่อนข้างแปลกนะฮะเพราะมันมีสัญลักษณ์ของบุคคลคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ใช้คำว่าน่าจะโหดเหี้ยมที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งภาพในอันดับที่ 2 นี้นะครับเขาจะเรียกกันว่าภาพสัญลักษณ์สวัสดิกะใน คาซัคสถานนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปลงข้อมูลกันตรงนี้ในภาพที่2นะครับต้องขออธิบายก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์สวัสดิกะเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเวลาเราเห็นปุ๊บเราจะนึกถึงฮิตเลอร์ใช่ไหมหรือว่าผู้นำนาซีเยอรมันในสมัยก่อนที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้สัญลักษณ์สวัสดิกะตรงนี้เนี่ยโดย original แท้จริงแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นของฮิตเลอร์แต่อย่างใดนะแต่สัญลักษณ์สวัสดิกะนี้นะครับตามความหมายที่แท้จริงแล้วนะครับเขาบอกว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีความดีงามและความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นนะครับที่ผมเกริ่นเรื่องนี้มาก่อนเลยเพราะเราจะได้แยกให้ออกนะครับว่าไอ้สัญลักษณ์เนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับฮิตเลอร์แต่อย่างใดแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีในแบบความเชื่อของสักที่หนึ่งละกันนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเจาะข้อมูลมานะสำหรับภาพนี้นะครับคือภาพธรณีศิลป์โบราณเขาเรียกว่าธรณีศิลป์โบราณเลยนะที่เป็นปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นอยู่ในที่ราบในประเทศคาซัคสถานซึ่งในพื้นที่แห่งนี้นะครับและบริเวณอื่นๆบริเวณใกล้เคียงเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ที่นักโบราณคดีเนี่ยไม่เคยสังเกตเห็นและไม่เคยเจอมาก่อนจนกระทั่งในปี 2007 ที่ผ่านมาหรือเมื่อเกือบ 20 ปีที่ผ่านมานี่เองฮะได้มีการพบเห็นสถานที่แห่งนี้โดยบังเอิญผ่าน Google Earth เฉยเลยซึ่งในช่วงแรกที่เขาเห็นนะครับด้วยลักษณะโครงสร้างที่บริเวณนี้เนี่ยมันดูแปลกและแตกต่างไม่เหมือนใครเลยและมันดูไม่ใช่สถานที่โบราณขนาดนั้นน่ะนั่นเลยทำให้นักวิเคราะห์และนักวิจัยนะฮะมองว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของชาวโซเวียตสมัยก่อนที่สร้างเอาไว้แต่ในเวลาต่อมาครับมันก็ยังมีการค้นพบธรณีศิลป์แบบนี้อีกกว่า 26 แห่งเลยแต่ทว่าอีกกว่า 26 แห่งนี้นะครับจะสามารถมองเห็นได้ผ่านทางบริเวณทางอากาศหรือว่าแบบทางดาวเทียมเท่านั้นและจากการคาดการณ์อายุของมันนะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยมันน่าทึ่งมากๆเพราะธรณีศิลป์ตรงนี้นะครับจากที่คาดการณ์ว่าเป็นฝีมือของชาวโซเวียตใช่ไหมตรงนี้ผลที่ออกมาคือเขาบอกว่ามันมีอายุมาไม่ต่ำกว่า 8,000 ปีเลยทีเดียวครับโอ้โห 8,000 ปีเลยนะเว้ยคุณผู้ชมแต่ลักษณะภาพคือมันดูแบบมันเป็นสถานที่ที่ดูใหม่มากเลยนะและเท่านี้ยังไม่พอครับหลังจากที่มีการศึกษาเพิ่มเติมแล้วนั้นเขาก็ค้นพบอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือมันยังมีปริศนาหนึ่งอย่างที่ยังไขไม่ได้โดยปริศนานั้นเนี่ยมันคือการตั้งคำถามกับคนที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับว่าเขาสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรและทำไมก่อนที่เขาจะสร้างเขาจะต้องก่อเนินสูงขึ้นไปกว่า3 เมตรเขาทำได้ยังไงและเขาทำทำไมนั่นเองครับซึ่งคำถามตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นคำถามที่ทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำขึ้นมาทำไมจริงๆเนาะพยายามจะหาเหตุผลว่าเฮ้ยอาจจะกันน้ำท่วมหรือเปล่าเฮ้ยอาจจะแบบว่ากันคนแบบจู่โจมหรือเปล่าแต่มองไปมองมามันก็ยังหาเหตุผลที่ยังเข้าข่ายไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังเป็นปริศนาจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองฮะต่อมาในอันดับที่3มาต่อเลยแล้วกันครับบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งภาพที่ตั้งแต่ผมทำรายการท่องเที่ยวแบบท่องโลกกับดีเจมานะไม่เคยเจอภาพอะไรแบบนี้มาก่อนเลยโดยภาพที่3ที่ว่านี้นะครับนั่นก็คือภาพกงล้อที่ ประเทศจอร์แดนนั่นเองครับเขาบอกว่าสำหรับภาพนี้นะครับเราเนี่ยต้องย้ายถิ่นฐานวาร์ปมาที่โอเอซิสแอสลักในประเทศจอร์แดนกันเลยทีเดียว โดยภาพนี้นะฮะได้แสดงถึงความผิดปกติที่มีลักษณะเหมือนกับกงล้อในบริเวณโอเอซิสแอสลักแห่งนี้ไว้เยอะมากๆ ซึ่งชาวบ้านและคนพื้นที่เนี่ยต่างเชื่อกันว่าสิ่งนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นู่นเลย โดยประวัติการพบเจอเนี่ยเขาได้บอกแล้วก็บันทึกไว้ว่าในปี 1920 ครับสิ่งนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญจากกองทัพอากาศ ซึ่งในตอนนั้นนะครับจากที่เขาพบเจอเนี่ยคือเขาพบเจอแค่แบบเป็น ภาพกงล้อจากมุมสูงเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ภาพ แต่ทว่าในเวลาต่อมาครับหลังจากที่มี Google Earth มาเขาก็ได้นำ Google Earth เนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็พบข้อมูลใหม่ว่าไอ้กงล้อปริศนาเนี่ยมันยังมีอีกกว่า 1,000 กงล้อทั่วบริเวณตะวันออกกลางเลย โดยภาพกงล้อปริศนาที่พบที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยว่ากันว่ามันมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะฮะใหญ่ถึง 70 เมตรเลยทีเดียว โอ้โห และตรงนี้นะครับมันก็จะมีอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญนั่นก็คือไอ้กงล้อปริศนาที่ค้นพบในจอร์แดนเนี่ยมันดันมีความคล้ายคลึงกับภาพกงล้อปริศนาในหนังสือวอยนิชเลยครับ ซึ่งหนังสือวอยนิชที่ว่านี้นะครับคือหนังสือภาพที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังไม่เคยมีใครนะครับสามารถแปลความหมายมันได้เลย ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แต่พอเขาเอาภาพมาเทียบกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกกันว่ามันเป็นเพียงแค่การคาดเดาจากการเอาภาพมาเทียบกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะฮะเพื่อไม่เป็นการรอช้าเราไปดู top 2อันดับสุดท้ายหรือว่าอันดับที่ 4 กันต่อเลยแล้วกันครับอันดับที่4นะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพพีระมิดอีกแล้ว แต่เป็นพีระมิดที่คาดกันว่าน่าจะเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก อาจจะเก่าแก่มากกว่าพีระมิดอีซ่าเลยก็ว่าได้ โดยภาพในอันดับที่4นะครับที่ Google ถ่ายได้โดยบังเอิญนั้นที่เกี่ยวกับพีระมิดเนี่ยนั่นก็คือภาพที่มีชื่อว่าพีระมิดปริศนาครับคือตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราพูดถึงพีระมิดเนี่ยหลายๆคนก็คงจะนึกถึงมหาพีระมิดกีซ่ากันอย่างแน่นอนใช่ไหมนั่นก็เพราะว่ามหาพีระมิดกีซ่าเนี่ยจากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ก็คือเป็นพีระมิดที่เก่าแก่มาก แล้วก็น่าจะโด่งดังที่สุดหากเราพูดถึงในบรรดาพีระมิดเลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต่อให้พีระมิดกีซ่านะครับจะเป็นพีระมิดที่ถูกค้นพบว่าเก่าแก่มากก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดไงเพราะเมื่อประมาณปี 2012 ที่ผ่านมาครับได้มีนักโบราณคดีคนหนึ่งครับเขาได้ใช้ Google Earth นะครับตรวจสอบพื้นที่ที่เขาสนใจอยู่ แล้วกลายเป็นว่าจู่ๆเขาก็พบว่าไอ้จุดที่เขากำลังวนวนวนดูอยู่เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับพีระมิดยังไงอย่างนั้นเลยซึ่งถ้าเกิดเราลองมองไกลๆจาก Google Earth เนี่ยคือมันจะดูเหมือนแบบเป็นภูเขาที่ผิดรูปผิดร่างอะเนาะแต่ถ้าเกิดซูมลงไปแล้วเนี่ยมันก็มีทรงเป็นเลขาคณิตแบบ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมเหมือนกันนะ ซึ่งไอ้ภาพรูปทรงสามเหลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันคล้ายกับพีระมิดเป็นอย่างมาก แต่ในทางกลับกันเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปคือ มันก็ยังแบบอาจจะมองว่าเป็นภูเขาที่ผิดรูปผิดร่างก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทฤษฎีที่ว่าแบบเป็นภูเขาผิดรูปผิดร่างเนี่ยในเวลาต่อมาเนี่ยก็ถูกปัดตกทิ้งไป เนื่องจากว่าพื้นที่อย่างนี้นะครับในเวลาต่อมาเนี่ยได้มีทีมงานเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็พบว่า มันไม่ใช่ภูเขาครับแต่มันคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากมือมนุษย์คือเอาง่ายๆมันก็คือพีระมิดยุคโบราณเลยนั่นเองแต่ทว่าพีระมิดแห่งนี้เนี่ยมันบอบช้ำมามากแล้วทั้งผ่านกาลเวลาทั้งผ่านภัยธรรมชาติไม่รู้ตั้งกี่หนจนตอนนี้ครับมันแทบไม่เหลือเค้าโครงพีระมิดเดิมให้เราเห็นเลยแต่ก็ยังดีที่ยังมีหลักฐานที่สามารถยืนยันตัวตนยุคของมันได้ซึ่งจากการตรวจสอบและคาดการณ์ของพวกเขานะครับเขาบอกว่าถ้าเขาคาดการณ์ถูกเนี่ยดีไม่ดีพีระมิดนี้อาจจะเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก็เป็นได้ซึ่งข้อมูลยังบอกต่ออีกนะครับว่าถ้าเกิดข้อมูลนั้นถูกต้องเนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะต้องแก้ไขประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอียิปต์โบราณกันเลยทีเดียว นี่เขาทิ้งท้ายไว้แบบนี้เลยซึ่งถ้าเกิดเขามั่นใจว่ามันแก้ประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณได้เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าสถานที่อย่างนี้เป็นพีระมิดที่เก่าแก่จริงๆและเขาบอกว่าเก่าแก่กว่าอียิปต์โบราณเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้นะครับที่สถานที่แห่งนี้อาจจะมีอารยธรรมที่เก่าแก่อียิปต์โบราณอยู่เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงมากซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆประวัติศาสตร์เปลี่ยนแน่นอนครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่านี่คืออันดับที่2นะครับที่เป็นสถานที่ที่ Google Earth ถ่ายได้โดยบังเอิญนั่นเองนะครับต่อมาอันดับที่1นะครับเกี่ยวกับสถานที่ที่ถูกค้นพบเจอโดยบังเอิญผ่าน Google Earth เนี่ยเราต้องย้ายกันมาที่ประเทศซาอุดิอาระเบียกันเลยซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะครับเขาจะเรียกกันว่ากงล้อปริศนาณซาอุดิอาระเบียนั่นเองครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นกงล้อปริศนาที่มีมากมายจริงๆที่ถูกพบอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ซึ่งถ้าเกิดเรามองดูดีๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกับเส้นนัสกาในเปรูพอสมควรเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไม่พอฮะเพราะในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมันไม่ได้พบเจอแค่ลายเส้นที่คล้ายกับลายเส้นนัสกานะแต่เขายังเจอแบบเป็นรูปเหมือนแกะสลักแบบหน้าผาหรือว่าแกะสลักถ้ำอะที่เหมือนกับเป็นการแกะสลักแสดงถึงวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนในยุคก่อนซึ่งภาพที่เขาเนี่ยถ่ายภาพแล้วเก็บมาได้ก็จะมีตั้งแต่ลายเส้นรูปคนเอาธนูยิงสัตว์ลายเส้นรูปสัตว์ลายเส้นเรื่องการปลูกพืชปลูกผักอะไรแบบนี้มันดูแบบเป็นแบบ system ของเมืองเมืองหนึ่งมากๆเลยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามันมีหลักฐานแนวนี้ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็อาจจะหมายถึงว่าในพื้นที่แห่งนี้อาจจะมีมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นได้และเมื่อเจอหลักฐานเพิ่มเติมตรงนี้แล้วนะครับทางนักวิจัยเนี่ยเขาก็ศึกษาต่อทันทีว่าไอ้ภาพที่เราเห็นจาก Google Earth เนี่ยในบริเวณนี้เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างซึ่งข้อมูลหนึ่งที่ได้มาตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่แปลกแอบดูแบบไม่ค่อยเข้ากันสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าไอ้ภาพวาดที่ว่านั้นเนี่ยหรือว่าไอ้ภาพลายเส้นโบราณที่แบบแสดงถึงการเป็นอยู่คนในยุคโบราณอ่ะคือมันเป็นแบบภาพที่อยู่ในถ้ำใกล้กับภูเขาไฟอ่ะซึ่งมันฟังแบบดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยอ่ะเนื่องจากว่าถ้าภาพที่มันแสดงถึงประวัติศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันควรจะแกะสลักอยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัยโอเคถ้ำที่ไกลจากภูเขาไฟ หรือบริเวณพื้นที่ที่มันปลอดภัยที่แบบว่าสามารถเก็บรักษามันไว้ได้นานๆไม่ใช่ว่าอยู่ในใต้ภูเขาไฟแล้วรอวันหนึ่งภูเขาไฟระเบิดมันก็คืนกินไปไม่มีใครพบเจอไม่มีใครเจออะไรเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังดูแปลกอยู่ดีและที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือทางนักวิจัยนะครับเขายังพบว่าพื้นที่ที่เป็นรูปทรงแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่อีกเยอะแยะมากมายและเมื่อเอารูปทรงมาต่อกันเนี่ยมันก็เป็นรูปทรงเหมือนกับเป็นภาษาประหลาดประหลาดยังไงก็ไม่รู้เลยด้วยซึ่งตรงนี้นักวิจัยนะครับเขาเรียกพื้นที่ที่เป็นจุดที่เขา mark เอาไว้เนี่ยเขาจะเรียกว่า gate แต่พอเขาตั้งชื่อมาปุ๊บเขาก็ไม่สามารถหาจุดประสงค์ของ gate ได้อยู่ดีว่าไอ้พื้นที่เหล่านี้มันทำมาเพื่ออะไรหรือมันก็แค่แกะสลักถ้ำเฉยๆหรือมันอาจจะมีความหมายในยะหนึ่งจากการมองจากภาพดาวเทียมก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับสุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นปริศนาจนมาถึงปัจจุบันว่าทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็มีกงล้อปริศนาเช่นกันนั่นเองฮะอ๋อ อันนี้นะครับก็คืออันดับหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวแอบช็อกนะเพราะรู้สึกว่า soft ไปนิดนึงถ้าเอาส่วนตัวที่ชอบที่สุดผมรู้สึกว่าผมชอบเรื่องที่2ที่เขาว่ากันว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแรกเลยที่เป็นแบบว่าภาพในเปรูนั่นเองครับอ่ะเอาเป็นว่านี่ก็คือ top 5 ของเราเกี่ยวกับสถานที่ปริศนาที่ถูกถ่ายได้โดย Google Earth แบบบังเอิญนะเอาเป็นว่าน้องๆนะครับชอบพื้นที่ไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้บอกผมว่าหน่อยละกันหรือถ้าเกิดน้องๆมีพื้นที่ไหนที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปละ bye bye see you again ครับผม ปุ๊บ